สวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคน
วันนี้พี่มะนาวจะทำอะไร
อาตอนโต๊ะกันค่ะ
วันนี้เดี๋ยวพี่มะนาวจะต่อโต๊ะเขียนหนังสือนะคะแม่ส้มสั่งโต๊ะเขียนหนังสือมาให้พี่มะนาวหนึ่งตัวไปเดี๋ยวป๊าป๊าจะช่วยต่อ
ตรงนี้มันมีภาษา
ไปเริ่มกันเลยค่ะ
หนูเห็นตรงนี้ภาษาจีน
ไหน
ตรงนี้
โอ้มะนาวอ่านออกหรือเปล่า
อ่านออก
<laughs> จ้ะไหนคะ ไหนไหนจีนภาษาจีนเหรอ โอ้ย ไป ดูสิว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ
โอ๊ยข้างในคือมันเป็นสีฟ้า
เหรอ
เราสั่ง
ดูดิดูดิดูดิ
เด็กๆคือประกอบเองได้เลย
เนาะ เอาเฟือง เอาเฟือง
ขั้นตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องให้ทำ
<laughs>
ต้องให้ผู้
เป็นแบบนี้นะคะทุกค
ไปวัว
น มาดูกันว่าป๊าป๊าจะต่อแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง
มันจะเหมือนในรูปภาพที่เราสั่งไว้ไหม
ใช่ เขามีไขควงให้ด้วยมะนาว ไหนเขามีน็อตกับไขควงมาให้ด้วยเห็นปะ
ใช่
<laughs>
ขั้นตอน ไม่ลอง
ทำอะไรคะ ฮะ เฟืองช่วยป๊าป๊าประกอบโต๊ะเหรอคะ ใช่ไหม ใช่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  <laughs> ไหนขอดูดิ หน้าตามันจะเป็นแบบไหน
พอเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่ แต่สีมันไม่เหมือนกันเราสั่งสีฟ้า
โอเค
เราไปเริ่มกันทำเลย เอาเก้าอี้แบบ
เริ่มกันแล้วนะครับ ช่างกิฟช่างพ่อกิฟกับช่างน้องมะเฟือง
ใช่
ฮะ หนูนอนทำอย่างนั้นเลยเหรอคะลูก มะเฟือง หนูนอนทำอย่างนั้นเลยเหรอคะ ฮะก็สวย ไหนดูชี้อะไรเนี่ย มีอะไรบ้าง โอ้โห
ใช่
อุปกรณ์เต็มเลย ช่างของเรานะคะ ช่างกำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะ อันนี้ผู้ช่วยช่าง อันนี้กองเชียร์
ไม่ใช่กองเชียร์อันนี้กองกิน
กองกิน กองกิน
กองกินโต๊ะ
อะไรกันคะ หันมาให้แม่ดูหน่อย
เรรสชาติไหนรสชาติแบบ
อร่อยไหม
ไม่ได้รสชาติ
กำลังใช้ความคิดอยู่นะคะ ทำยังไงดีนะ จะประกอบยังไงดี
ไม่ใช่
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เยี่ยมทำไงเยี่ยมอ่ะ
เอาของเก้าอี้
ไหน กินอะไร โอ้โห อร่อย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ร้องไห้จริง
กองเชียร์ กองเชียร์มาเต้นเชียร์เหรอคะ ไหนสูงเท่าไหนสูงเท่าเฟืองหรือเปล่า ฮะ
ใช่
เชิญเนี้ย กองเชียร์จึงจึงจึงโป๊ะจึงจึงจึงโป๊ะจึงจึงจึงโป๊ะ จ้ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วยช่าง ค่ะตอนนี้เริ่มเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่างมาหน่อยแล้วนะคะ ไปดูเด็กๆกัน เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ ทำอะไรกันอยู่คะ ฮะ พี่นาวไหนขอดูแว่นตาหน่อย ตอนนี้ก็ใกล้เต็มที่แล้วนะคะทุกคน อุ๊ยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วยัง ไหนพี่มะนาวเฮ้ยหมดเอ็ก เสร็จแล้วนะคะ ฝีมือช่างป๊าป๊ากิฟ เดี๋ยวไปจัดบ้านกันเลย เสร็จแล้วนะคะ มุมอ่านหนังสือของพี่มะนาว เอาไว้ทำการบ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวลาไปจัดบ้านก่อนนะคะ
ตัวลาไปก่อน นะคะ
ให้เด็กๆเล่นน้ำด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายเฟืองบ๊ายบายยัง
ย
เมือง เฮ้ย <laughs> เอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
ใจเจ็บ ใจเจ็บ
นั่งดีๆ นั่งรอนะนั่งรอเล่นน้ำถ้าใครดื้อจะไม่ได้เล่นน้ำนะ
ต้องพูดว่าพี่นาวจ๋าก่อน